สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดราม่าอิงฟ้าไม่อยากเป็นนางงามตั้งแต่แรก เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนฉ่าเลยทีเดียวมีบางส่วนให้กำลังใจและบางส่วนมองว่าไม่รู้จักหน้าที่เวลาไหนควรเวลาไหนไม่ควรล่าสุดเอาอีกแล้วเรียกได้ว่าร้อนแรงมากเลยทีเดียวหลังผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าเราว่าอิงฟ้าเขาไม่อยากเป็นนางงามตั้งแต่แรกละเขาแค่อยากมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงคนที่อยากเป็นนางงามความกระหายมงคนเขาดูออกนะที่นี้มีชื่อเสียงเงินทองสมใจแล้วเลยเป็นแบบนี้ไงเราถึงเสียใจไงที่ไฮดี้ไม่มงเพราะบอสเลือกอิงฟ้าเพราะเขามีกระแส แฮชแท็กขอน้องคนเดิมกลับมาได้ไหมโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิจริงเธอกระเทยและแฟนนางงามจริงๆดูออกว่ามันไม่ใช่คนนี้อีกคนควรมงมากกว่าแต่เจ้าของเวทีเขาอยากลองตลาดใหม่ถ้าใครตามแต่แรกจะเข้าใจเลยว่าทำไมเสียดายไฮดี้รองสี่คนได้ภาษาหมดแต่คนมงปรับรายการจากทั้งหมดให้เป็นไทยแทนไหนจะอีกหลายสิ่งที่ปรับเพื่อให้คนนี้สมมงแต่ก็นะวงการบันเทิงอีกท่านบอกว่าจริงแต่ถ้างอแงแบบนี้ก็อยู่วงการไม่ได้นานหรอกร้องเพลงได้อย่างเดียวเกิดค่ายเพลงรับงานเยอะบ่นเหนื่อยเดี๋ยวหนีเที่ยวโลกกว้างอีกอีกท่านบอกว่าเดี๋ยวถ้านักร้องแต่งเพลงไม่ได้ก็จบเหมือนกันค่ะโบกี้มิลลิเดอะทอยและอีกหลายวงทั้งร้องทั้งแต่งมีความเป็นตัวเองสูงอิงฟ้าเรามองว่าน้องยังไม่ใช่ตัวเองพยายามเป็นในสิ่งที่แฟนคลับต้องการทั้งที่ตัวเองบอกว่าจิ้นมีสติแต่หลังๆมามันดูเยอะไปอีกท่านบอกว่าจริงที่สุดบอสโคตรดันแต่นางดันไม่รู้คุณนางไม่สมมงนางไม่ใช่สายนางงามเลยเสียใจที่สุดที่เคยเชียร์อีกท่านบอกว่าเราไม่ใช่แฟนนางงามแต่เรามองว่าไฮดี้ครบกว่าจริงๆอิงฟ้าเดินสายในวงการบันเทิงรายนี้อีกท่านบอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องเป็นศิลปินน้องประกวดเวทีนี้เป็นเวทีแรกเลยในชีวิตแต่ที่ทำเพราะอยากมีชื่อเสียงคิดว่าเป็นใบเบิกทางแต่ไม่ได้มีแฟชั่นในการเป็นนางงามนางงามเขาไม่ดิ้นดิ้นในติ๊กตอกไปเรื่อยๆแบบนั้นหรอกค่ะเรียกได้ว่าเดือดมากๆเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามรอฟังจากปากอิงฟ้ากันจะดีกว่าครับอย่างไรก็ขอให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ